เยี่ยมยุทธมวยไทย ฝ่ายน้ำเงินเพชรบึงกาฬ ทต.กุดน้ำใส 3,000 บาท
ขยัน ยังจะขยันได้
คู่นี้แก้มือกันนะครับ เอากี่ยกดี5 ยกโอเคครับ5 ยก
น้ำเงินชนะนอกมา
กรรมการชี้ขาดบนเวทีได้แก่ท่านอาจารย์พิทักษ์ สุภาทองนะครับ
สำหรับมวยคู่นี้นะครับ ท่านชอบต่อรองการได้เสีย เคยชกกันมาแล้วหนึ่งครั้ง หมดยก โยนโป้โยนก้อย เดาใจกรรมการสงสัยจะกลับมาแก้มือกันใหม่ เล่นได้อย่างสบายใจครับ มวยคู่นี้ไม่มีห่างครับ อยู่ที่ดวงนะครับอยู่ที่ดวงวัดดวงระบบจะอยู่ใครเท่านั้น
ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบครับจำมั่มทั้งคู่เลย แต่รับประกันว่าการฟิตซ้อมเต็มร้อย เคยฟาดปากกันมาแล้วหนึ่งครั้ง แต่ยังไม่บอกว่าใครได้รับการชูมือ แต่รับประกันว่าสนุกครับ คู่ต่อไปนะครับเตรียมตัวให้พร้อมนินจา แก่นนรสิงห์มวยไทย กับเพชรวายุยูโซกิมนะครับ แล้วก็มาปิดท้ายด้วยสแกลำกับเพชรน้ำหนึ่งเตรียมตัวให้พร้อม ครับชิงทุนการศึกษา 3,000 บาทครับคู่นี้
ละพันหา ทางละพันหา เดี๋ยวเบิ่ง
ไปหาครูพ่อกันครับมวยคู่นี่ <laughs> นั่นก็ยอดมวยครับตัวแรก เลยว่า ต่อไปเป็นการชกในยกที่หนึ่งครับ ยกที่หนึ่ง5 ยกครับคู่นี้ ชิงทุนการศึกษา 3,000 บาท โอ้โหแข้งดอกนี้ อ้าวยังไม่ทันได้คู่อ้าวยังไงล่ะ อย่าทำนะอย่าทำนะ ยอดเยี่ยม เอาหมัดกันครับมาแลกกัน เอาละครับนี่แค่ยกแรกนะครับเนี่ยใส่กัน หมดยกที่หนึ่งฮะ
ผมบอกแล้วว่าคู่นี้สูสี เพชรเจ้า ป้ายแดง พี่เลี้ยงกับ โกแนกพระราดอนจิ้ม อาจารย์ไงเพิ่น คันคู่แสบพอว่าแสบมากบอกมาหาผมเลยนะครับเด้อ พวกในโลกนาสีบุรี ลูกน้องก็พ่อ30 ปีแล้ว อันนี้กับคู่โบน้ำพ้อง ไม่ น่าเสียพ่อกันเพราะว่ามันเปรียบกันสูสีนะ
ต่อไปยกที่สองพี่เลี้ยงลงครับ ยอดเยี่ยมกับเพชรบึงกาฬนะฮะ หนองบัวลำพูกับน้ำพอง เจอกัน ยกที่สอง ขึ้นมาต้นยกเป็นฝ่ายน้ำเงินปลายยกเป็นฝ่ายแดง คู่ขี้สูสีครับมา ถูกก็พอวัดพอเวียงอ้าว กรรมการรับไม่ทันทั้งคู่อ้าว เตะสูงครับข้ามหัวไป หมัดซ้ายกระแทกไปทีนึงครับศอกขวาปักศอกขวาปัก จับเกียร์ได้แล้ว ว่าไงยอดเยี่ยม เพชรบึงกาฬเดินหน้ามาต่อยซ้ายขวาเตะขวา ยอดเยี่ยมก็เตะขวาเตะต่อยขวาเหมือนกันมา จองแล้วครับคู่นี้สองดาวยกนี้สองดาวแล้ว มีดูเดือดอยู่ดูเดือดรออยู่ อัดฉีดมีไหมอัดฉีดยังมีอีกไหม เมาแล้ว ดูเดือดเจ็ดสีนะคู่นี้ ไอ้เอ้ย ยังเหลืออีกหลายยก นี่เรื่องยกที่สอง อย่าต้นยกปลายยกนะ พลิกไปพลิกมาหมดยกที่สองครับหมดยกที่สอง ห้ายกเต็มๆนะนี่ผ่านไปแค่สองยกเอาไปแล้วสองดาว เหลืออีกสามยกชนะอีกสามดาวไปเลยครับเพื่อให้ดูเดือด
ผมบอกแล้วไงครับว่าคู่นี้ไม่ห่างไม่ห่าง ไม่ห่างแน่นอน โปรโมเตอร์กันออกมาน้ำหนักเกินกว่าเกินกันไป1 ขีดเมื่อเช้านี่ ทะเลาะกันทั้งวัน ผู้ใดที่นั่งทุนคู่นี้กันนั่งเด้อทั้งเดายังโยโก้โยโก้อยู่
เหลืออีกสองคู่หลังจากคู่นี้นะครับความสนุกมันยังเหลืออีกเยอะ ยกที่สามพี่เลี้ยงลงครับ หมดเวลาเยี่ยมแล้วครับพี่เลี้ยง ทางฝ่ายโคราชก็ติวเข้มครับครูโบ้ก็ขึ้นไปติวเข้ม <laughs> ยกที่สามชก ต้นยกจะเป็นของใคร ยอดเยี่ยมมวยไทยเดินหน้าเข้าหาครับ เพชรบึงกาฬมีแข้งซ้ายแข้งขวา ยกนี้เตะ ซ้ายเตะขวาคืนเตะซ้ายเตะขวาคืนเตะซ้ายมาใครจะตีใครตี เอา มีศอกกลับด้วยนะเพชรบึงกาฬ ยอดเยี่ยมเดินหน้าเข้ามาเตะซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายมา เพชรบึงกาฬมีศอกกลับมีศอกกลับมา เอาแล้วเอาสามดาวค่อยยกนี้สามดาวค่อยไปแล้ว ดาวที่สามกำลังจะติดบ่าแล้ว มา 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 เอา มา เอา มา มา กำลังต่อยหมัดกำลังเตะ จับแล้วตี ตี ตี หมดยกที่สาม <laughs> ติดมาอีกหนึ่งดาว ถ้วยดูเดือดยังรอนะครับ เอาอีกเหลืออีกสองยกเอาให้สนุกเลย รับไปเลยคนละหนึ่งถ้วย
มองหาผู้ใหญ่ใจดีที่จะมอบเงินอัดฉีดคู่นี้ คู่นี้ถูกคู่มาก หัวใจสอบผ่านทั้งคู่ คู่ต่อไปมันกว่าคู่นี้ครับ
ยกที่สี่ครับพี่เลี้ยงลง พี่เลี้ยงลงนะครับยกที่สี่ คู่ต่อไปก็นินจานะครับกับเพชรวายุ มานั่งรอแล้ว ได้แล้ว3 ดาวนะถ้วยใบใหญ่ๆคนละใบ ดูเดือดรออยู่แล้วคู่นี้ <laughs> เอาไปเลยครับมอบไปเลยครับถ้วยดูเดือดคู่นี้ครบ5 ยกเอาไปเลย ยกที่4แลกแข้งแลกกันไป ทำกันดีครับคู่นี้ เอาให้สุดหยุดที่เสียงระฆัง อัดเข้าไปเลย เข้าไป โอ้ย เพชรบึงกาฬมองเห็นแล้วครับ ออกไปยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมใส่หน้าหลบ สอง นี่ โอ้มาตั้งแต่ยกที่สี่ หมดยกที่สี่ มาอีกแล้วครับคู่นี้4 ดาวติดไปแล้วแต่ได้แน่นอนแล้วล่ะถ้วยดูเดือดคู่นี้ ลงความเห็นแล้วคณะกรรมการบอกว่าให้ไปเลยคู่นี้ คนละ1 ใบ นินจากับเพชรวายุมานั่งรอแล้วสแกลำกับเพชรน้ำหนึ่งก็เตรียมตัวนะครับ ต่อไปยกสุดท้ายพี่เลี้ยงลง พี่เลี้ยงลงครับหมดเวลาเยี่ยม ขอแรงใจครับ ยกสุดท้าย ทำได้ทำเลยครับทำได้ทำเลย เอาให้สนุก วัดสายตากันแล้วครับยกนี้ หมดยกสุดท้าย เรียนเชิญผู้ช่วย
ครับท่าน กรรมการหันไป นักมวยรับช่วยดูแลด้วยครับ นักมวยทั้งคู่นักมวยทั้งคู่ครับ โบแรกโบแรกนักมวยเป็นรับช่วยดูแล